บางจากเดินหน้ายูโรโฟร์ ยันมีน้ำมันพร้อมก่อนบังคับใช้ 1 มกราคม 2555 แน่นอน โดยนายพิชัย นริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวภายหลังพิธีเปิดหน่วยผลิตน้ำมันเบนซินคุณภาพสะอาด เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ตามมาตรฐานยูโรโฟร์ ของบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนว่า กระทรวงพลังงานมีนโยบายสนับสนุนให้คนไทยใช้น้ำมันที่เป็นพลังงานสะอาดเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งในส่วนของยูโรโฟร์ ประเทศไทยจะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2555 เป็นต้นไป
งั้นน้ำมันของบางจากเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นดีเซลซึ่งเราผลิตเป็นมาตรฐานยูโรโฟร์มาแล้ว 4 ปีที่แล้วตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ผลิตน้ำมันกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์มาตรฐานยูโรโฟร์ แต่ว่าทางภาครัฐเนี่ยจะมีให้บังคับใช้เนี่ยตั้งแต่ 1 มกราคมปีหน้าเป็นต้นไป ซึ่งสิ่งที่จะกระทบก็คือในเรื่องของราคาน้ำมันนะในกลุ่มเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์เบนซิน
ด้านนายอนุสรณ์ แสงนิ่มนวล กรรมการผู้จัดการใหญ่บางจากปิโตรเลียมกล่าวว่า บางจากสามารถจำหน่ายน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์มาตรฐานยูโรโฟร์ผ่านสถานีบริการทั่วประเทศได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้บางจากได้ผลิตน้ำมันดีเซลมาตรฐานยูโรโฟร์จำหน่ายเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมาเพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและลดปัญหามลภาวะ ซึ่งมีผลดีต่อสุขภาพและระบบทางเดินหายใจ เพราะมีปริมาณกำมะถันลดลงถึง 10 เท่า และมีปริมาณสารเบนซีนที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งลดลง 2.5 เท่า
ก็อยากให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสภาวะแวดล้อมซึ่งมันจะต้องมีการแก้ไขกันอยู่เรื่อยๆนะครับในทุกเรื่องเรื่องน้ำมันเนี่ยนอกจากว่าเรื่อง ของเดิมนั้นนอกจากมีทั้งกำมะถันมีทั้งสารที่ทำให้เป็นมะเร็งด้วยนะครับคือคนเองก็ไม่ทราบว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาพยาบาลจากน้ำมันที่ใช้กันอยู่เนี่ยมันมีสารพิษที่ปล่อยออกมาแต่เดิมนะครับยูโรโฟร์ก็จะเป็นตัวที่แก้ปัญหาเรื่องพวกนั้น
ขณะเดียวกัน บางจากยังเตรียมยกเลิกการจำหน่ายน้ำมันเบนซิน 91 ในเดือนสิงหาคม 2555 โดยจะไม่จำหน่ายเบนซิน 95 แต่จะเพิ่มการจำหน่าย E20 เป็น 900 ปั๊ม E85 จำหน่าย 50 ปั๊ม
รถก็ใช้งานได้ปกตินะครับรถไม่ว่าจะเป็นไม่จำเป็นที่ต้องจะเป็นรถที่ใช้สำหรับเครื่องยนต์ยูโรโฟอย่างเดียวนะครับรถยนต์ที่ผ่านมาที่ก่อนหน้านี้ก็สามารถที่จะใช้น้ำมันคุณภาพยูโรโฟได้นะครับเพียงแต่คุณภาพยูโรโฟเนี่ยก็จะเหมาะสมสำหรับรถที่เป็นออกแบบมาสำหรับยูโรโฟเพื่อที่จะลดปริมาณสารมลพิษที่ปล่อยออกมาจากท่อไอเสียนะครับได้ดีขึ้นนะครับ
เมื่อกี้รัฐมนตรีมีการพูดถึง Euro 5 ในอนาคตด้วยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็คงต้องขึ้นอยู่กับ ของโรงกลั่นต่างๆก็คงจะมีเตรียมการที่สำหรับที่จะผลิตตัวยูโรไฟได้ ในบางระดับขึ้นอยู่แต่ละโรงกลั่นนะครับผมก็คิดว่าคงขึ้นอยู่กับความพร้อมของรถยนต์ด้วย นะครับว่ารถยนต์เนี่ยนะครับสามารถที่จะเริ่มจะเอาคุณภาพของยูโรไฟมาจำหน่ายไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราผลิตน้ำมันที่มีคุณภาพดีเกินไปแต่ว่ารถยนต์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงคุณภาพของตัวเครื่องยนต์ด้วยเนี่ยนะครับก็ทำให้เราสูญเปล่าไปนะฮะในการผลิตน้ำมันตัวนี้
ทั้งนี้คาดว่าในปีหน้าจะมีกำลังการกลั่นเฉลี่ยวันละ 92,000 บาร์เรล และมีกำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายอื่นๆ หรือ EBITDA ประมาณ 7,000 ล้านบาท